แม้ว่าล่าสุดนะคะ ทางด้านของสหรัฐจะผ่านร่างกฎหมายเพดานหนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หายใจหายคอกันโล่งกันไปทั่วโลกนะคะ ด้วยคะแนนเสียงรีพับลิกันเนี่ยเห็นด้วยทั้งหมด 149 เดโมแครต 165 แล้วก็โหวตไม่เห็นด้วยเนี่ยนะคะรีพับลิกัน 71 เดโมแครต 46 ค่ะ แต่เอาเป็นว่ากลมๆแล้วท้ายที่สุดก็ผ่านพ้นไปได้นะคะสำหรับหนี้ก้อนโต 31 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ไม่งั้นแล้วนะคะก็ กระทบกันไปทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ใช่แต่เฉพาะสหรัฐเท่านั้นค่ะ ก็ทำให้เดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันจำเป็นที่จะต้อง กอดคอกันชั่วคราวนะคะ แล้วก็ทำเพื่อชาติ แล้วก็ทำเพื่อเศรษฐกิจโลกในเวลานี้ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าภาระเพดานหนี้ครั้งใหญ่ครั้งนี้จะผ่านพ้นไปได้เนี่ยนะคะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ ผลสำรวจก็ออกมาแล้วนะคะ ว่าจากการที่ทั่วโลกเนี่ยใช้ดอลลาร์ 79% หรือตีสักกลมๆ 80% เป็นสกุลเงินสำรองระหว่างประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะ แค่ปีกว่าๆค่ะ จากเหตุการณ์รัสเซียยูเครนนะคะทำให้ดอลลาร์ในเวลานี้ค่ะ เหลือไม่ถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ นั่นก็คืออยู่ที่ 49% เท่านั้นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าอิทธิพลของดอลลาร์ลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองสหรัฐต่างๆนะคะ หรือว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเงินเฟ้อค่าเงินการขึ้นดอกเบี้ยต่างๆ นานาราคาน้ำมันในตลาดโลกล้วนเป็นปัจจัยให้ ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยหน่ายหนีนะคะ แล้วก็โบกมือลาดอลลาร์หันมาใช้สกุลเงินท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ใช้หยวนมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ รวมทั้งทองคำด้วยนะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองค่ะว่ากลุ่มสมาชิกบริกที่นำโดยจีนกับรัสเซียเนี่ยจะเป็นคนเข้ามาทำให้ดอลลาร์เสื่อมถอยลงไปในที่สุดได้นะคะ ถึงแม้ว่าทางด้านของสหรัฐเองจะยืนยันว่าดอลลาร์เนี่ยจะสามารถอยู่ได้อีกหลายทศวรรษนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของหลังบ้านของสหรัฐนะคะลาตินอเมริกาหรือว่าอเมริกาใต้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบราซิลนะคะพี่ใหญ่เลยค่ะ ก็เข้าบริกส์ไปแล้วก็เทดอลลาร์นะคะ แล้วก็ล่าสุดทางด้านของเวเนซุเอลานะคะ ผู้นำมาดูโรก็ไปเยือนบราซิล ไปพบกับประธานาธิบดีลูลาด้วยนะคะ เพื่อที่จะเข้าเป็นสมาชิกบริกส์แล้วก็เทดอลลาร์เพื่อให้ประเทศหลุดพ้นจากภาวะเศรษฐกิจในเวลานี้นะคะ แล้วก็ล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะ คิวบาเองนะคะ เป็นประเทศล่าสุดค่ะที่ต้องการจะเทดอลลาร์ด้วยคนนะคะ ก็เรียกว่าใกล้เกลือกินด่างก็ได้นะคะ ประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านหลังบ้านของอเมริกาและตินอเมริกานะคะ อเมริกาใต้ค่ะ ตอนนี้ก็เล็งที่จะเทดอลลาร์หมดแล้วนะคะ รวมทั้งอาร์เจนตินาก็มีข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์ของดอลลาร์เนี่ยแหละค่ะกำลังลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆล่ะค่ะ
สหรัฐเองนะคะสามารถพิมพ์ดอลลาร์ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีทองคำเป็นตัวค้ำประกันเหมือนกับประเทศอื่นๆนะคะ โดยอ้างเหตุผลว่าสหรัฐเองมีกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ว่าตอนนี้นะคะ ทางด้านกองทัพเรือของจีนก็ได้แซงหน้ากองทัพเรือของสหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กองทัพจีนเนี่ยตั้งเป้าอีก 10 ปีนะคะ จะเป็นกองทัพระดับโลกให้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เหตุการณ์ของโลกในเวลานี้เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ
กลุ่มสมาชิก BRICS นะคะคลื่นลูกใหม่มาแรงแซง G7 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการประชุมเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะเป็นการประชุม BRICS ประจำปีค่ะซึ่งในปีนี้นะคะอเมริกาใต้ค่ะเป็นประธานนะคะเป็นเจ้าภาพค่ะยอมที่จะย้ายสถานที่การจัดงานเลยนะคะก็เพื่อที่จะให้ปูตินได้มาร่วมงานในครั้งนี้แหละค่ะก็แน่นอนนะคะพี่ใหญ่ค่ะไม่มาไม่ได้นะคะยังไงก็ขาดปูตินไม่ได้สำหรับงานนี้ค่ะปูตินเองก็ ติดประเด็นเรื่องของศาลไคฟงนะคะก็เลยอาจจะทำให้เดินทางมาประชุมสะดวกนะคะก็ทางด้านเจ้าภาพเองก็เตรียมที่จะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้ให้นะคะเพื่อที่จะให้ BRICS เนี่ยผงาดเป็นน้องใหม่ของโลกได้อย่างเต็มตัวละค่ะ